ดูเพื่อนก็กำลังลุ้นรางวัลกันอยู่นะคะยายหน่อยเดินไปที่รถแล้วก็มา
ทีมนี่แหละทีมของบอกนี่แหละ
จะมาไหว้ปู่ค่ะ คงไม่นานละค่ะ อีกไม่นานยายหน่อยก็คงจะกลับแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคุณตาก็เต็มที่แล้วคุณตาก็รู้สึกว่าบอกเต็มที่แล้วนะคะ
ไม่ใช่ไปให้มา
ก็จะพากลับแต่สักพักหนึ่งละค่ะสักพักค่อยกลับเนาะ
เอา
แล้วเดินไปดูเพื่อน
ยังได้ยัง ยังได้ยัง ยังค่ะ ยังได้ยัง
เอาเอานี่ลูกใครเนี่ย
ลิซ่า
ลูกใคร
ยังจ้า
ยัง เออ
ยังจ้ายังอ่ามากับดวง
โอ้ยทำไมได้ช้าจังเนาะทีนี้
ยังจ้ายัง
สำหรับท่านใดที่หิวข้าวแล้วก็รอไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ
ไม่ใช่เว้ย
ไป รับรางวัล
ใช่ใช่ใช่
ยังอีกแล้ว
กูเอาสองที
ข้างหลังก็บอกอย่าได้นะอย่าได้นะฉันมายังไม่ถึงรอบสองยังไม่ถึงเลย
สลับก่อน
สลับเอามาสลับไป
สลับก่อน
สลับก่อนสลับอีกแล้ว
สลับก่อนสลับก่อน
สลับ
เอาลง
สลับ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  เฮ้ยแต่งกันได้แล้วมันง่ายไปเอายากๆหน่อยนะ
มิว
ไม่เป็นไรหนูไม่ได้มากับดวงวันนี้ ยังไม่ได้วัดดวงเมื่อเช้า
ไม่แน่นะ
ได้แบบงงๆก็ได้นะ เมื่อเช้ายังไม่ได้วัดดวงไม่รู้
ยังค่ะ
ยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่
เป็นแค่ผักขนาดครับพี่ เออ
เอาไหม
ไม่
ไม่ใช่
อ่าน
อ่าผ่าน อ่า
ยัง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เหมียว เหมียว เร็ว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  เอาเลือก
เหมียว
แล้วดูท่าทางไม่น่าจะใช่
ยังไม่ใช่
<laughs> เหมียวบอกหนูไม่ได้มากับดวง
เพราะดูดูโหงวเฮ้งแล้วไม่ใช่
ห้าร้อยบาทนะคะลุ้นห้าร้อยบาทนะคะ
เหลือสี่ใบเหลือสี่ใบ
เหลือสี่ใบสุดท้ายแล้วนะคะอ้าวลองดูตัวเล็ก
สี่ใบ
ตรงไหน
ยังไม่ใช่ ข้าวมากับโดนคน ยังค่ะ มากับโดนจริงมากับโดนจริงอะไรเนี่ย สีไทยเองสีไทย
ลุ้นครับลุ้น ลุ้นลุ้น
เหลืออีกสามใบนะคะเหลืออีกสามใบเหลืออีกสามใบ
ได้ได้เลยครับหรือยังได้ไปหรือยัง
ครับผม
โอ้ สองรอบแล้วเหรอ
ยังยัง
ยัง
เอาให้ได้
อ้า
โอ้ได้แล้วนะคะได้แล้วได้แล้วได้อีก
ว
รอบที่เท่าไหร่แล้วนี่
แล้วเหลือสองใบค่ะเหลือสองใบ
โอ้โหเหลือสองใบ
รอบที่เท่าไหร่แล้ว
คนข้างหลังนี่
สุดท้าย
ใบสุดท้ายนะคะ
ลุ้นหนักเลยครับคนข้างหลัง
อ้าวโอ้โห รัวรัวเลย
วางเอาวางเอา
เหลือใบเดียว
เหลือ
เหลือใบเดียว
ใบสุดท้ายค่ะใบสุดท้ายใบสุดท้ายใครจะได้
ใครจะได้ใบสุดท้าย
ใบสุดท้ายใครจะได้
จับจับ
ยัง
ไม่ใช่
ใบสุดท้าย
เล่นเองนะ
ฮะเอ้ยเอ้
โอ้
ย
ได้แล้วใบสุดท้าย
ใบสุดท้ายออกแล้ว ครับผมพี่ไม่ได้น้องได้โอเค
อ้าวสิ้นสุดในการเล่นเกมแบงค์ห้าร้อยนะคะ
ได้น้องดื่มแล้วดีกว่า
สัมภาษณ์ไหมสัมภาษณ์
ลุ้นห้าร้อยยังต่อเหรอยังไม่ต่อใช่ไหม
ขอสัมภาษณ์หน่อย
หยิบเลยครับใครที่ยังไม่ได้มาคนละขวดหยิบไปเลย
ใครที่ยังไม่ได้หยิบไปเลยครับ
หยิบไปเลยครับหมดแล้วหมดเลย
ลูกหยิบไปเลยลูก
คนละขวดครับ ไม่มีใครกินแล้วตรงนี้ เดี๋ยวลูก
นี่ไม่ทันนะครับ ทันไหมครับทันไหมครับไปแล้วนะครับไปแล้ว
ครับผมครับผมครับโอเค
ใจเย็นครับใจเย็นว่ากระป๋องเปล่า
ตอนนี้บอกว่า กินแล้วไม่มีใครกินหมดแล้วครับโอเค มาเลยลูก
หมดแล้วครับหมด
นะก็
เจ๊
แล้ว
สนุกสนานนะคะทั้งอิ่มทั้งได้รางวัลนะคะ
เอ้า ติดงานไหม
เสียงเสียงแห้ง
ทุนการศึกษา
มีอีกไหมครับ
ได้ครบทุกอย่าง
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
บ่ายโมงกว่าแล้วครับ
บ่ายโมงกว่าแล้วขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่พาเด็กลูกหลานนะคะมาร่วมสนุกนะคะกิจกรรมวันเด็กที่ลานหลวงปู่ปาริจิตนาคราชนะคะวันนี้ก็เรามอบทั้งความสนุกมอบทั้งความรู้มอบทั้งไหวพริบแล้วก็ เอ่อต่างๆมากมายนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยอบอุ่นมากๆถือว่าสุขเออคือคือเราแจกไม่ทันเราก็แจกเลยค่ะแจกด้วยเล่นเกมด้วยแจกแล้วเล่นเกมด้วยเสียงก็หายแล้วค่ะ
มีความสุขไหมครับ ครับ
เสียงก็หายแล้วก็
ปีหน้าจะจัดให้ใหญ่กว่านี้เนาะ
ฮะ
ปีหน้า
เนี่ยเนี่ยตรงนี้
หาเราหาหารางวัลให้เยอะกว่านี้นะ
ฮะนี่เยอะกว่านี้เหรอ
นะครับ ครับ
จะไม่แจกทั้งวันเลยเหรอ
พอดีเออก็
ฮะ นี่ยังยังบ่ายโมงเลยบอกว่าเที่ยง
ก็ ปีนี้ อิสระถือมาสองหมื่นใช่ไหม
ฮะ
เออสองหมื่นสองหมื่นปีหน้าก็อาจจะถือมาสี่หมื่นอะไรเงี้ย
โอ้
เอ
โห
อ เพราะว่าทำแล้วมีความสุขเด็กๆมีความสุข
มีความสุขไหม
นะครับ
ถ้าเอาตัวนะจริงๆข้าวเช้าเลย
ไม่มีใครได้กินครับ
ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ไม่มีใครได้กิน
อืม
นะไม่มีใครได้กิน
เมื่อกี้ท่านวันเปิดห้องน้ำเพิ่งไม่มีเมื่อกี้นี่เอง
ไม่รู้จะมีใครสงสารหรือเปล่า
ฮะไม่มี
ก็เอาไม่ได้กิน
ที่ไม่ได้ลองเลย ฮะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะวันนี้มีความสุขไปก็เห็นรอยยิ้มผู้ปกครองบ้างลูกๆบ้างแล้วก็พ่อแม่พาลูกมาเล่นเกมไหมอยู่จนอยู่จนเกมเลิกเลย
นี่อะไรมามาทำอะไรกันอีก
ไม่ได้อ่ะ
มีทุนให้อีก
ฮะ
ฮะ
มาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
โอ้
โอ้
เอาพูดพร้อมกัน
มามามาพร้อมกันแล้วมาขอบคุณ
โอ้ ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ก็ ช่วงท้ายของวันเด็กนะคะ ที่เด็กๆก็มาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ปีหน้ามาอีกไหม โอ้
ขอให้เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะคะ
ทำงานต่อนะวันที่หกเมษายนได้ไปทำงานอีกนะครับวันที่หกเมษายน แข่งขันแข่งตะกร้อ
โอ้ได้กระเป๋านะคะแล้วก็ของเต็มกระเป๋ากลับบ้านกันเลยนะคะวันนี้
แล้วก็จะมีโรงทาน นะครับ
ทั้งสนุกทั้งได้ความสุขทั้งได้
ค่ะ
ดูน้องคนนั้นน่ะ
ของนะคะ
สอง
สุดยอดเลย
เต็มเลย
ก็ได้ไปคนละกระสอบสองกระสอบนะคะสำหรับของของรางวัลวันนี้นะคะ
รางวัลใหญ่ๆนะคะ
นะก็สมควรแก่เวลานะยายหน่อยก็จะขอลากลับละเด้อพี่น้อง